สวัสดีครับวันนี้กับพวกผมกับช่อง Topstory เช่นเคยครับ วันนี้ Sandbox เข้าสู่วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็โดยตัว map วันนี้จะเป็นสี่ทับสี่นะครับ ชื่อว่า map เอ่อ You're a Big Boy นะครับ Now โอเคครับ ก็ไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ แล้วก็ไปดูตัวคลิปได้เลยนะครับ กระดานเทรด Bitget ฟรีค่าธรรมเนียม spot ศูนย์เปอร์เซ็นต์สามารถปั้นพอร์ตจากเล็กไปใหญ่ได้ด้วยตัวคุณเอง มีระบบ Copy Trade และระบบ Demo Future สำหรับให้ทดลองเล่นกัน รวมถึงพิเศษสุดวันนี้สำหรับคนที่สมัครจะมีโอกาสได้รับรางวัลถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และพบกันที่ bitget dot com โอเคครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาที่ map แล้วเราก็กดคุยได้เลยนะ โอเค แล้วก็ไปตามทางนี้เลยนะคุยกับผู้หญิงคนนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปคุยกับลูกกรงตรงนี้ก่อนเฮ้ยวันนี้ค่อนข้างง่ายครับ ก็แค่ตัดหญ้าอะไรเงี้ย คุยกับผู้หญิงทีนึงเขาก็จะให้กุญแจเรามานะนี่แล้วก็มาทางนี้เลยเปิดประตูนะแล้วก็เดินขึ้นไปนะครับ มาตามทางเรื่อยๆครับมันก็จะมีแบบช่วงจังหวะที่แบบว่าเขาอาจจะต้องคุยอะไรบ้างบางอย่างนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร เราก็เดินตามทางมาเรื่อยๆครับนี่ โอเค วันนี้ map ค่อนข้างแบบชิลๆไม่ค่อยมีอะไรมีแค่สามสี่ quest เองน่าจะเป็น map ที่ทำให้เราพักผ่อนได้นะค่อนข้างง่ายนะก็แค่เดินๆแล้วก็ไปฟันหญ้านิดหน่อยครับ โอเค ตามทางนี้นะก็ถ้าตรงนี้เห็นสะพานเอ้ยเห็นบันไดใช่ไหมเราก็กระโดดข้ามไปเลย โอเคขึ้นมาเลย มาตามทางนี้นะโอเค ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ มันจะมี quest คุยนิดๆหน่อยๆเองแบบนี้เหมือนแบบไม่ค่อยมีอะไรนะก็ลองเล่นดู น่าจะเป็นในธีมแบบแนวแบบเอ่ออะไรเมืองร้างอะไรแบบประมาณนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาออกแบบมาแบบไหน ในตัว map ค่อนข้างที่มันยังไม่มีอะไรเลยนะอย่างโล่งๆโล่งๆจริงๆโอเค ไปตามทางนี้นะ โอเค มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆโอเคแล้วก็ลงไปต่อเลยนะครับ นี่จะเป็นทางลงคือตอนนี้มันไม่มีทางที่แบบว่าเราสามารถกระโดดลงไปข้างล่างได้เลยนะก็ไม่มีนะก็คือ เหมือนเขาให้เราเขาเรียกว่ายังไงให้เดินตามทางที่เขากำหนดให้อย่างเดียวนะ เพราะตัวตัว quest มันไม่มีอะไรเลยนะจริงๆตรงนี้ถ้าเพื่อนๆไม่มีอาวุธก็ให้เก็บพวกของพวกนี้แล้วก็มาใช้ได้เลยนะครับเนี่ยกดตัว E คุยแล้วก็กดใส่ของนะผมมีดาบผมก็ใส่ดาบไป พอถึงตรงฉากนี้ก็จะมีเพลงให้ฟังนะครับนี่เราก็ดูตามทางนี้เดี๋ยวผมจะซูมกล้องมาระยะไกลนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปตามทางเรื่อยๆมันจะมีทางที่แบบว่าตรงๆไปตรงนู้นนะครับ ให้เราคุยกับย่า นี่โอเค ตัวนี้ไม่มีอะไรตัดหญ้าอย่างเดียวครับผมบอกเลยแล้วก็ไปเดินคุยนิดๆหน่อยๆฟังแบบเหมือนฟังเพลงชิวๆแต่บรรยากาศไม่ค่อยชิลเลยผมแลดูแบบเหมือนรกร้างอะไรเงี้ยอืมโอเค โอเคลุยเข้าไป ลุยเข้าไป โอเคก็คุยนิดหน่อยคุยนิดหน่อยนะ ถ้ามีถ้าไม่มีเอ่ออาวุธก็ใช้ขวานเมื่อกี้ครับที่เขาให้มา ก็ค่อนข้างง่ายครับโอเค แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคต่อเลย ก็จะลงไปที่สะพานตรงนี้ครับก็ ขึ้นมาทางทางนี้แล้วเขาจะให้เราคุยกับซอมบี้ที่นอนอยู่ตรงนี้นะครับนี่เดินมาตามทางนี้เลย ปุ๊บ พอเจอซอมบี้ปุ๊บก็คุยนะ เดินผ่านไปครับ ตอบข้อแรกไม่ใช่ตอบข้อแรกครับผมพูดผิดตอบข้อสองนะถ้าตอบข้อแรกมันจะต่อยเราตายครับพูดผิด พอลงมา พอลงมาข้างล่างใช่ไหมเราเจอไอ้ซอมบี้ตัวเนี้ยเขาจะคุยกับเรา พอเราเดินผ่านไปปุ๊บอะมันเหมือนจะชกเรา อ่ะมันไม่ชกแล้วก็แสดงว่าไปได้โอเคโอเคครับจบแล้วไม่ง่าย ยอมโดนต่อยทีนึงก็ได้อะ จริงๆคุยกับข้อสองนะครับเมื่อกี้คือคุยข้อสองเสร็จปุ๊บเราก็สามารถไปได้เลยคุยตรงนี้ก็เก็บของนิดนึงแล้วก็ไปต่อได้เลย จริงๆใน map ก็มีพวกเสื้อมีอะไรให้ใส่นะก็ลองไปหาเดินหาดูผมก็ไปเจอมาเมื่อเมื่อรอบที่แล้วเป็น เสื้อสีเขียวแต่ก็ไม่มีเอ่อไม่มีผลอะไรเพราะว่าตัวเกม quest มันไม่ได้ให้ทำอะไรนะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็น quest เอ่อที่สองนะครับ นี่เล็กๆ ก็พอคุยเสร็จปุ๊บเดี๋ยวขอแป๊บนึงครับตัว quest บางทีมันชอบ bug นะถ้าเกิดตรงนี้มัน bug ให้เพื่อนๆเดินมาข้างหลังก่อนนะครับมาส่ง quest หลักก่อนโอเค quest หลักเสร็จแล้วก็กลับไปรับ quest ใหม่เมื่อกี้นะนี่ คือ quest นี่จะเป็นแบบการคุยกันเนี่ย แล้วตอบข้อสองนะพอตอบข้อสองเสร็จปุ๊บก็ฆ่าทิ้งเลยนะ ก็โดยตัว quest ก็น่าจะประมาณนี้ครับวันนี้มันมีแค่นี้เองครับตัว quest มันไม่มีอะไรเลย โอเคครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Topstory ครับแล้วก็เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ